ไอฮอตสด อ้าว ฮะมาเที่ยวอ่างนะครับ มาอย่าเล่นขี้ควาย อ้าว เออ
โอ้ย
สวัสดีแล้วก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี อ่าง <laughs> วันนี้มาเที่ยวอ่าง นะครับโอ้โหธรรมชาติ มาเด้อครับมาเที่ยวอ่างใครอยู่แถวน้ำเกาลำสักมาเที่ยวอ่างนะครับเนี่ย วันนี้ผมเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาครับ มาทางลัดครับผมมาทางลัดดูบรรยากาศ
ฮ่า
นี่ ดูบรรยากาศแล้วก็คนตกเบ็ดตกปลาครับโอ้โห หมอกครึ้มดีจังครับ โอ้โหสุดยอดนะครับปันเมืองสวรรค์เลย วันนี้แก๊งซาเล้งครับ นี่แก๊งซาเล้ง <laughs> โอ้ยังไม่มีใครเข้ามารับชมเลย ครับ ว่างๆครับผมแก๊งซาเล้งครับ
โอเค
เออ
ครับผม
บรรยากาศครับอ่าขอบคุณครับที่เข้ามารับชมหนึ่งคนแล้ว หนึ่งคนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับใครอยู่แถวน้ำกอ เข้ามา เข้ามาดูนะครับเข้ามาดูอ่า ไลฟ์สด